สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะส้มก็จะถ่ายออเดอร์ที่ส้มจะส่งให้เพื่อนๆวันศุกร์นี้นะคะ รอบนี้ก็จะมีของตั้งโชว์แล้วก็ของขวัญครบรอบเยอะมากๆเลยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นเคสมือถือ iPhone สี่ เอส นะคะ แบบไดอารี่อันนี้จะเป็นแบบจัดเต็มนะคะ แต่งทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูตอนนี้นะคะ สมมุติเวลาเราปิดก็จะเป็นอย่างนี้นี่ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็นี้ด้านในด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สามารถใส่นามบัตรอะไรได้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบวิ้งวิ้งหน่อย น่ารักมากๆ อันนี้นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นลายทั่วๆไปที่เห็นกันบ่อยๆนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นมินิ iPad นะคะเพื่อนๆ สินค้าทั้งหมดที่ถ่ายนี่คือแห้งแล้ว แล้วก็จะส่งได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นคาดผมนะคะเครื่องสำอางขายดีมากๆเลยอันนี้นะคะ นี่ใส่ชื่อด้วยอันนี้ใส่ชื่อ ส่วนอันนี้นะคะก็จะแตกต่างคือมีน้ำยา น้ำยาทาเล็บเพิ่มขึ้นมานะคะ จากปกติ นี่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมงกุฎนะคะแบบเงิน อันนี้ก็ดอกไม้แบบนี้ก็สวยมากค่ะเพื่อนๆ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นคาดผมทั่วไปนะคะ นี่แล้วก็อันนี้ใส่ให้ดูนี่นะคะแล้วก็จะมีพวงกุญแจนะคะเพื่อนๆพวงกุญแจ เยอะงวดนี้ก็เยอะเหมือนกันค่ะ แบบแนวนี้ อันนี้ก็จะเป็นคัพเค้กตั้งโชว์นะคะ เดี๋ยวส้มจะถ่ายให้ดูที่เป็นของขวัญนะคะ ออเดอร์ของขวัญให้ดูว่ามีอะไรบ้าง โอเคค่ะ